สูงวัยสูงวัยสูงวัยใจแซ่บ สูงวัยใสวิ้งจริงใจวัยไม่เกี่ยวแต่เกี่ยวด้วยสิ่งนี้
งานเขาเรียกดนตรีในสวนนะคะคือเราก็คิดว่าทุกครั้งที่เราไปงานน่ะเราจะเจอท่านนายอำเภอพิกิตร้องเพลงตลอดเวลางานของจังหวัดเราก็รู้สึกว่าเพราะมากเลย
มันก็เป็นความประทับใจไม่น่าเชื่อนะครับผมผมอยู่ที่มาเป็นปีที่เจ็ดที่เจ็ด
ดีต่อใจปีใหม่ใจกับบทเพลงนี้ สุขดีดีปีเก่าใจใหม่ให้สมหวัง ลำนำเพลงส่งใจให้พลัง เติมความฝันว่าวันนี้ดีจริงๆเช้าก็ดีสายก็สุขทุกชีวิต บ่ายสบายเย็นสงบต่อทุกสิ่ง เช้าสายบ่ายคำย้ำความจริง ขอให้ดีในทุกสิ่ง ตลอดวันตลอดไป
ดนตรีดีต่อใจ ดรเนรินาแรมลาคารนักจิตบำบัดเผยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ว่าเสียงฮัมเพลงทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่แผ่ไปทั่วร่างกายกระตุ้นเส้นประสาทเวกัสทำให้ส่วนประสาทพาราซิมพาเทติกผ่อนคลายการฮัมเพลงจึงคล้ายกับการฝึกสตินั่น เรือโทกฤษจินตเวชหัวหน้าวงแคทริยาหาทุนเพื่อสังคมได้กล่าวว่า ดนตรีจะช่วยเยียวยาชีวิต
น่าเชื่อนะครับผมผมอยู่ที่มาเป็นปีที่เจ็ดตั้งแต่หลังเกษียณมาได้เก้าปีอยู่ที่หลังเกษียณแล้วก็อยู่ที่นี่มาตลอดเนี่ยนะครับตลอดเจ็ดปีซึ่งก็ไม่คิดว่าจะทำได้นานขนาดนี้ตอนแรกกะทำสักปีสองปีก็คงจะต้องเลิกไปนะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับด้วยความเข้าใจจริงๆนะครับเพราะว่าทางห้างเองก็เป็นห้างที่ต้องต้องคำนึงถึงจุดมุ่งหมายหลักของห้างเราเราเนี่ยเป็นเพียงส่วนประกอบที่มาทำให้อาจจะทำให้คุณภาพชีวิตหลายๆท่านดีขึ้นบ้างนะซึ่งก็รู้สึกดีใจอะฮะดีใจมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วได้มาทำกิจกรรมอย่างนี้ที่ห้างนี่นะครับมันก็เลยทำให้เรามีชีวิตชีวาขึ้นด้วยนะ
งานเขาเรียกดนตรีในสวนนะคะคือเราก็คิดว่าทุกครั้งที่เราไปงานน่ะเราจะเจอท่านนายอำเภอพิกิตร้องเพลงตลอดเวลางานของจังหวัดเราก็รู้สึกว่าเพราะมากเลยอย่างเงี้ยนะคะเราอาจจะเป็นรุ่นนั้น เพราะมากก็เลยลองลองเออเราก็จริงเมื่อก่อนเนี้ยเรามีสวนเยอะใน Central Westgate นะคะก็ก็เลยแบบลองเรียนเชิญท่านว่าท่านมาร้องเพลงไหมค่ะท่านก็มาค่ะแล้วก็จริงที่ท่านได้รายได้ทั้งหมดนะท่านก็นำไปเขาเรียกว่าบริจาคหมดในทุกๆที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเองก็ได้นำเรียนผู้บริหารว่าขออนุญาตได้ไหมท่านก็บอกว่าได้อย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไม่อะไรก็ท่านก็ร้องเรื่อยมาจนถึงบัดนี้นะคะแล้วก็เงินที่เราที่ท่านได้รับมาจากแฟนคลับแล้วกันนะคะที่มาสนับสนุนนะคะก็มอบท่านก็มีหลายสถานที่ที่ท่านมอบนะคะมีทั้งโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลแล้วก็ณวันนี้ที่เกิดขึ้นมาเพราะว่าคุณสุริยันนะคะท่านนายกสมาคมท่องเที่ยวของนนทบุรีท่านส่งคือพอดีเราอยู่ในกลุ่มนะคะท่านก็ส่ง กองผ้าป่าสามัคคีที่จะต้องไปทำซื้อคุรุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลบางบัวทองก็เลยเรียนพี่กิตว่าพี่กิตคะอย่างนั้นเงินก้อนนี้เรามอบให้ไหม ก็บอกว่าได้เลยค่ะก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวขอประสานงานให้อย่างเงี้ยจริงๆท่านเองก็เสียสละมากกว่าเเรานะคะต้องเสียสละมากกว่าสถานที่เพราะว่าท่านแล้วก็ภรรยาก็ เขาเรียกว่าเอาตัวเองมาร้องเพลงแล้วก็ไม่ได้ไล่รายได้นะคะเพราะว่าเงินทุกบาทเนี่ยท่านก็บริจาคทั้งหมดค่ะแต่ว่าคิดว่าท่านคงมีความสุข แล้วก็สิ่งที่ท่านทำนอกเหนือจากตรงนั้นก็คือว่า ดนตรีอะค่ะสามารถที่จะทำให้ หลายๆหลายๆหลายๆคนนะคะจากเดินไม่ได้กลับลุกขึ้นเดินได้ แล้วก็จากการที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็อยู่ที่บ้านนะคะก็หายจากโรคซึมเศร้า นะคะ
เสาร์อาทิตย์เที่ยวนี่ฟังเพลงผ่อนคลายแล้วก็เดินออกกำลังจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งเครียดอะไรเนี่ย
ฉันเคยป่วยซึมเศร้า และทีนี้ฉันหายจากการที่ฉันได้ สนุกอุ้ยกันมีความสุขมาก
ใกล้ปีใหม่ใจไม่ให้คิดถึงมกราคมรำพึงถึงเป้าหมายกุมภาพันธ์ความฝันเริ่มบรรยายมีนาคมมาฝันร้ายจะทลายไปเมษาว่าดวงจะเริ่มพุ่งพฤษภาอาชีพจะรุ่งเกินคาดหมายโชคดีๆตลอดปีตลอดไปแต่มหานใจใส่เสียงดนตรี suddenly มามีเอ่ย ปลายปีใหม่ใจไม่ให้คิดถึงมกราคมรำพึงถึงเป้าหมายกุมภาพันธ์ความฝันเริ่มบรรยายมีนาคมมาฝันร้ายจะทลายไปเมษาว่าดวงจะเริ่มพุ่งพฤษภาอาชีพจะรุ่งเกินคาดหมายโชคดีๆตลอดปีตลอดไปแต่มหาใจใส่เสียงดนตรี suddenly มามีเอ่ย
อืมถามว่านั่นไม่ผมว่าผมเหนื่อยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าด้วยความที่เราเราอาจจะเป็นงานที่เรารักมั้งครับมันก็เลยทำให้เราเราทำได้อะแต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ากลับมาแล้วมันจะเหนื่อยแล้วมันก็ได้ได้หลับเต็มที่ผมเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับนะฮะพอพอเหนื่อยมากๆเนี่ยเราก็ได้หลับเต็มที่เหมือนกันนะก็เลยเล่นพยายามเล่นทั้งที่ก็มีคนเตือนนะว่าเอ๊ะเราเราจะหนักไปไหมทั้งเป่ามันก็หนักนะแล้วก็ยังร้องเพลงอีกแต่คิดว่ามันเป็นผมคิดว่ามันเป็นความสุขของเราด้วยครับก็คืออย่างอย่างคิดว่ายังทำได้อยู่อะครับ
คนแล้วบางทีอย่างเนี้ยจะมีเต้นรำแล้วก็ต้องเล่นต่อเนื่องเลยนะคือว่าพอเล่นเล่นโชว์เสร็จนะก็ต้องมีเต้นรำให้กับผู้สูงอายุท่านอยากจะเต้นรำเพราะว่ามันก็เป็นการเต้นรำเดี๋ยวนี้บอลลูมเนี่ยเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งด้วยแล้วแต่ท่านจะบริจาคหรือไม่บริจาคก็แล้วแต่ท่านไม่เป็นปัญหาแล้วก็จะมีดนตรีมาร้องตั้งแต่เพลงสุนทรภรณ์มาถึงจังหวะร็อกบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วแต่ท่านจะต้องส่งสัญญาณขึ้นมาเออท่านี้ขอบิกินนะอันนี้ขอร็อกนะอันนี้ขอช่าช่าช่านะอันนี้เพลงที่ที่ท่านต้องการจะอย่างเงี้ยมีมากพอสมควรครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมมีเพลงอยู่แค่ที่เล่นมีแค่สามร้อยเพลงนะฮะแต่ตอนนี้เราก็มีถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เพลงแล้วใน
เราเล่นที่นี่กี่ชั่วโมงฮะ
เล่นนี่สามชั่วโมงครับ
แล้วไปเล่นที่ไหนต่อ
ร้านอาหารนะส่วนมากเป็นร้านอาหารเหนือน้ำนนท์กับเหนือน้ำปทุมครับ
ที่ไหนที่ไหน กี่ชั่วโมง
อย่างละสามชั่วโมงครับ <laughs>
ทั้งวันเนี่ยใช้เวลานอนตรงไหน
ก็ถึงบ้านประมาณสี่ทุ่มนอน
ฉันต้องมีความสุขมากเนาะ
ก็
อันนี้อันนี้ไปทั้งครูไปทั้งวงหรือว่าเฉพาะเราครับ
<laughs> ส่วนมากก็เล่นไปด้วยกันสามสามคนเนี่ยฮะส่วนมากไปกันสามคนเนี่ยฮะ
แต่ที่ไปปทุมนี่ก็สามสามชั่วโมงเหมือนกัน
ครับผม ก็มีรถตู้มีรถมีเครื่องอย่างพร้อมทุกอย่างผมเล่นแค่สี่วันแต่เขาเล่นเขาเขาหยุดวันหนึ่งหกวันเลย
โอ้โหเก่ง
<laughs> ทำใบเอ้ทำบอลลูนไว้จะไม่ทำใบพัดทำบอลลูนผม
แต่อารมณ์ดี
ตั้งปีห้าสองแล้วมันก็มีความสุขดีฮะได้คุยกับ แฟนคลับคุณเขิบพวกนี้เขาชวนมาเออ
แล้วนี่มีแฟนคลับกี่กี่จังหวัดแล้วตอนนี้ที่ทำอยู่ปทุมกับที่นี่
เมื่อก่อนเล่นตามโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลครับ เล่นหมดโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตไปหมดก่อน นครปฐมไปเล่นฮะไอ้ตลาดอะไรเนี่ย
เล่นมาเล่นมากี่ปีแล้วครับ
โอ้โหผม <laughs> ตั้งเกษียณมาเล่นตลอดนะฮะ
เป็นเป็นเป็นผู้ที่เล่นในวงดุริยางค์ด้วยหรือเปล่า
ผมจบดุริยางค์ทหารเรือครับ
อ๋อ เสร็จเลยใช่ไหม
<laughs>
แล้วธุรกิจก็
เขา
หาเรื่องเหมือนกัน
เขาไม่เขาเป็นทหารเรือเหมือนกันแต่เขาจบธรรมศาสตร์เขาเป็นหัวหน้าวงธรรมศาสตร์
อ๋อ
เป็นหัวหน้าวงเลย เมื่อก่อนเล่นวลีนีด้วยกันโรงตีวลีนีฮะอยู่สู่วลีนีด้วยกันสมัยก่อน
นี่ที่นี่เหรอ
<laughs> วาทินีฮะ
วาที่นี่โอ้โหดัง
เดี๋ยวนี้ไอ้แข่งขันห้าภูมิภาคนะฮะไปทุกจังหวัดมาก่อนเนี่ย <laughs> หาดยงหาดใหญ่ลำปางขอนแก่นอะไรโอ้โห
ทำงานอะไร
อ๋อ ทหารไทยค่ะอยู่แบงค์ค่ะ
เขาทหารกันโอ
อยู่แบ้งค์ แบงค์ทหารไทยอะค่ะ
แล้วพอเกษียณจากแบงก์มาก็ร้องเพลงต่อ
ร้องมาตั้งแต่ก่อนอยู่ อยู่แบงค์แล้วค่ะ
สีแห่งรักงามรู้ ซึ้ง อยู่ใน มฝัน วางรากศิลาฤกษ์ สลักด้วยดวงชีวัน จะ รึกไว้ รวม กัน ไม่มีวัน เสื่อม
พ่อก็นั่งวีลแชร์มากับลูก ลูกไปเลย พ่อจะนั่งฟังเพลง มาตะหลังเส้นนี้พ่อก็มาถือไม้เท้า ออกจากไม้เท้าได้นี่ก็ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว นี่เขาเรียกว่าดนตรีบำบัด
ดีต่อใจปีใหม่ ใจกับบทเพลงนี้ สุขดีดีๆปีเก่าใจใหม่ให้สมหวัง ลำนำเพลง
โอ้ยรู้สึกเพลิดเพลิน โอ้โห สุดเลยครับเนี่ยแบบ สามสี่อย่างนี้เลยนะครับ เอ้ยพังหรือเปล่าเนี่ย